หลังจากที่เพิ่งเซ็งกันมานะ เมื่อเสาร์ที่แล้วแฟนลิเวอร์พูล คือเขาไม่ได้เซ็งในเรื่องของฟอร์มการเล่นหรืออันดับตารางคะแนนอะไรหรอก นะเพราะว่ามันก็ยัง มันก็ยังหนาวหนาวอยู่อะเออ ถึงมันจะอุ่นลงมาบ้างก็เหอะ แต่มันก็ยังทรงๆใช่ใช่มันเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้กังวลอะไรเรื่องนั้นนะฮะเขาเซ็งกัน เรื่องที่เสาร์ที่แล้วนี่จริงๆลิเวอร์พูลมีคิวลงเตะไง ต้องไปเยือนอริร่วมเมืองครับอย่างเอเวอร์ตันครับเป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์เลย แต่ว่าก็ต้อง ถูกยกเลิกไปนะครับ เลื่อนออกไปนะครับ เพราะว่าด้วยพายุเข้านะครับ เขาก็เกรงว่ามันจะเป็นอันตรายต่อนักฟุตบอล สตาฟโค้ชรวมไปถึงแฟนบอลนะฮะก็เลยต้องอ่ะ เลื่อนออกไปก่อน ก็เลยเซ็งนิดหน่อยนะครับ แต่เซ็งไม่กี่วันนะครับ ทุกคนครับ วันเสาร์นะวันเสาร์ไม่นับนะวันนี้อาทิตย์อ่ะอาทิตย์จันทร์ทำไมอาทิตย์จันทร์อังคารเอาอีกแล้ว สามวันเท่านั้นเองครับทุกคนครับ หายเซ็งแล้ว เพราะว่าคืนนี้เนี่ยลิเวอร์พูล มีคิวลงเตะนะครับฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปเยือน คิโรนานะครับบางคนก็เรียกจิโรนาเนาะไปเยือนทีมจากสเปนนะครับวันนี้ก็เลยว่าจะมา พูดคุยกันซะหน่อยก่อนที่จะลงเตะกันนะครับ วันนี้ลงเตะเนี่ย เที่ยงคืนสี่สิบห้านะครับตามเวลาประเทศไทยโอ้โหผมเห็นเวลานี้แล้วผมมีความสุขว่ะผมชอบ มันเหมือนมัน มันเป็นโบนัสยังไงของเราก็ไม่รู้อะ ก็โอ้โหทุกทีแม่งเตะทีตีสองครึ่งอย่างเงี้ยตีสามอนัดล่าสัตว์เจอมาดริดเนี่ยแชมเปี้ยนลีกตีสามอะทุกคน ง่วงชิบหายเลยแต่ว่าดีนะว่าวันนั้นน่ะ บอลสนุก เออเลยไม่ง่วงอะตาสว่างเลยวันนั้นน่ะ เออโอ้โหวันนี้เที่ยงคืนสี่สิบห้าเลยพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับไอ้อย่างเงี้ยผมอาจจะลากไหว ทุกทีต้องตั้งนาฬิกาปลุก ตีสามเงี้ยโอ้โหไม่ไหวอะลากไม่ไหวแต่เนี้ยไม่แน่นะครับอ่ะ ยังไงก็แฟนลิเวอร์พูลไม่พลาดอยู่แล้วผมว่านะเวลาดีด้วยนะครับ คิโรน่านะครับทีมอันดับที่เก้าของ ลาลิก้าสเปนเขานะครับแล้วก็ ในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเขาอยู่อันดับที่สามสิบนะครับส่วนลิเวอร์พูลก็เป็นอันดับหนึ่งทั้งพรีเมียร์ลีกแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเลยนะครับโอ้ยอะไรจะขนาดนั้นวะ อ่าเขาก็มาเจอกันนะครับเล่นมาห้าแมตช์แล้วนะครับเดี๋ยวผมขออธิบายนิดนึงทุกคนครับคือแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยอย่างที่ทราบกันดีว่าเขาเปลี่ยนวิธีการเข้ารอบแล้วกันนะ อ่ารอบแรกเนี่ยจะมีสามสิบหกทีมนะครับทุกคนครับ แล้วก็ในแต่ละทีมเนี่ยจะมีโอกาสลงเล่นแปดนัดแบ่งเป็นเหย้าสี่เยือนสี่เอ่อวิธีการเข้ารอบเนี่ยก็คือเขาจะเอาอันดับที่หนึ่งถึงแปดเนี่ยเข้ารอบไปก่อนเลยรอเลยหลังจากนั้นเขาก็จะเอาอันดับที่เก้าถึงยี่สิบสี่เนี่ย มาเล่นเพย์ออฟกันนะครับมีสิบหกทีมหลังจากนั้นพอเพย์ออฟเสร็จปุ๊บใครชนะเข้าไปอีกแปดทีม แล้วก็ไปเจอกับไอ้แปดทีมที่เข้าไปแล้วเป็นสิบหกทีม อ่าตามนี้นะ ทีนี้เขาก็จะมีการใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ครับทำนายเอาแยะซูเปอร์คอมพิวเตอร์ บทบาทของเขาเนี่ยก็คือการที่ จะคำนวณนะครับว่าอย่างเช่นแบบสมมติฤดูกาลฟุตบอลจะเปิดเนี่ยเขาจะทำนายแล้ว พรีเมียร์ลีกใครจะได้แชมป์อ่าเขาก็จะคำนวณแล้ว แมนซิตี้กี่เปอร์เซ็นต์อ่าอะไรแบบนี้อันดับสอง สาม สี่ใครได้ประมาณนี้นะครับก็ โดยมากก็แม่น แต่ก็ไม่ถึงกับทะลุร้อยหรอกนะครับทีนี้เขาก็มีการใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยมาทำนายในเรื่องของ เอ่อ จำนวนคะแนนครับ ว่า จะต้องได้สักประมาณเท่าไหร่ถึงจะผ่านเข้ารอบไปเลย หมายถึงว่าเป็นหนึ่งในแปดทีมอ่ะ จะต้อง ในแปดแมตช์ที่เล่นเนี่ยจะต้องชนะเท่าไหร่เสมอเท่าไหร่เก็บคะแนนเท่าไหร่นะครับเขาก็คำนวณออกมาบอกว่าสิบห้าคะแนนเนี่ย แทบจะการันตีแล้วว่าได้อันดับที่แปดอ่าประมาณสักเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ไม่น้อยนะหมายความว่าสิบห้าแต้มเนี่ย มึงแทบจะการันตีเข้ารอบแรกไปแล้วผ่านไปแล้วอยู่ในในที่แปดอ่ะเอออันดับแปดอ่ะ แล้วลิเวอร์พูลวันนี้นะครับตอนเนี้ย ชนะห้าแมตช์รวดมีสิบห้าคะแนนไปแล้วอะทุกคน ก็เพราะฉะนั้นแมตช์ที่เหลือเนี่ยมันอีกสามแมตช์เองเจอคิโรนามีลิว พี เอส วี ใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้สองแมตช์เนี่ยว่ากันเอาปัจจุบันก่อน เพราะฉะนั้นเอาตรงๆวันนี้ลิเวอร์พูลอ่ะไม่ได้กดดันอะไรขนาดนั้นแล้วครับถ้าลิเวอร์พูลพูดตรงๆลิเวอร์พูลเล่นแค่เสมอ แต่อย่าถึงกับแพ้เลยนะอย่าถึงกับแพ้หรือมึงจะชนะก็ได้แล้วแต่ แต่ <coughs> อย่าถึงกับแพ้ เพราะฉะนั้นในสามแมตช์ที่เหลือเนี่ยโอ้โหลิเวอร์พูลมึงจะเล่นเสมอสามแมตช์ไม่ได้จริงๆเลยเหรอ เอาอีกแค่สามแต้มเนี่ยผมว่ายังไงมันมันไม่น่านะไม่น่าจะคลาดเคลื่อนอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ลิเวอร์พูลจะเบากว่า เบากว่าคิโรนานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราอาจจะได้เห็น การจัดทีมของอาร์เนอร์สล็อตในรูปแบบของการ rotation อ่าผมผมคาดเดาแบบนั้นนะครับส่วนคิโรนาเนี่ยเขาอยู่อันดับที่สามสิบผมไปดูดูแล้วเนี่ยโอ้โหมันเอาตรงนะแม่งไม่ง่าย เขาลุ้นได้เต็มที่ก็คือการที่จะเข้าไปเพลย์ออฟผมคิดแบบนั้นในสามแมตช์ที่เหลือเนี่ย นะเพราะว่าตอนนี้เขามีแค่สามแต้มเองนะครับชนะมานัดเดียวนอกนั้นแพ้รวดแล้วเขาเหลืออีกสามแมตช์ถ้าเขาชนะสามแมตช์รวดนะสิบสองมันก็ยังมีโอกาสแต่ผมว่า มันยากอะ่ะมันมีอีกหลายทีมที่ โอ้โหเขาต้องฝ่าฟันน่ะที่อยู่อันดับบนกว่าเขานะครับและที่สำคัญนะอันดับที่ยี่สิบสี่ตอนนี้เป็นมาดริดนะทุกคนคิดดู มาดริดยังอยู่ในแบบ โอ้โหอันดับที่ต้องเพย์ออฟอ่ะ เออเพราะนั้นคิโรนาผมว่างานไม่ง่ายนะครับแต่ก็ต้องพยายามกันต่อไป นะครับคิโรนานี่ผมจะไม่ขอไปยุ่งกับเขาแล้วกันนะครับผมจะจัดตัวซะหน่อยเพราะว่าผมไม่รู้จักจริงๆไม่ไม่ไม่เคยดูคิโรนาเล่นเลยเอาตรงๆนะครับเพราะฉะนั้นผมจะอยากจะจัดทีมซะหน่อยว่าวันนี้ถ้าผมเป็นอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยผมจะอ่านใจเขาว่าเขาจะจัดทีมแบบไหนนะครับ ผมจะจัดแบบนี้ครับทุกคนครับในเมื่อลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสผ่านเข้ารอบ โดยแบบผมรู้สึกมันไม่ยากมากอะแมตช์นี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะต้อง rotation นี่ผมจะใช้แผนนี้ครับทุกคนครับเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิม อืม ผู้รักษาประตูครับ วันนี้เนี่ย แหมผมอ่านมานะมันก็มีหลายสำนักนะบางสำนักบอกหายเจ็บแล้ว บางสำนักบอกยังไม่หายนะอาริซงเบเกอร์นะครับ แล้วคุณจะเชื่อใครล่ะเนี่ย คือคือถ้าเป็นอย่างเงี้ย คืออธิบายก่อนนะครับแฟนลิเวอร์พูลจะรู้ดีว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาริซงเบเกอร์เนี่ยแม่งเป็นมือหนึ่งของทีมทุกคนแต่ว่าเขาบาดเจ็บเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยมันน่าจะเป็นถ้วยของอาริซงซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ปรากฏว่าพอเขาเจ็บเนี่ยเราก็จะเห็นเคเลเฮอร์ลงนะครับ อืม แต่ถ้าวันนี้อาริซงเบเกอร์ฟิตอยู่ในระดับที่สามารถลงไปเล่นได้เนี่ยผมเชื่อว่าอาร์เนอร์สล็อตอาจจะส่งอาริซงลงครับ เพราะว่าผมมองว่าโอ้โหมันไม่มีแมตช์ไหนดีไปกว่าแมตช์นี้แล้วที่จะให้อาริซงลงมา สัมผัสเกมนะครับหลังจากเขาหายไปพักใหญ่ มาเคาะสนิมด้วยนะครับนักฟุตบอลมันอาจจะต้องการจังหวะของเกมด้วยเนี่ยมีโอกาสได้ลงแล้วเป็นบอลยุโรปอะยังไงมันก็ผมว่ามันเหมาะอะแมตช์นี้นะครับที่อาริซงจะได้เล่น ถ้าไหวนะ แต่ถ้าไม่ไหวก็คงต้องเป็นเคเลเฮอร์ครับ ซึ่งผมไม่ได้มีปัญหาอะไรเคเลเฮอร์นี่โอเคเลย นะครับเขาก็ลงมาทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีนะเป็นตัวแทนของอลิซงเบเกอร์ไม่ไม่ค่อยพลาดอะไรนะฮะถ้าไม่นับไอ้แมตช์นิวคาสเซิลนะ เออนั่นนะผมแทบจะเห็นครั้งเดียวเลยนะ ที่เขาพลาดนะแล้วก็เสียประตูเลยนะครับแต่โดยรวมแล้วก็ยังไว้ใจได้อืมเอาเป็นว่าผมจะเอาอลิซงเบเกอร์ลงนะครับถ้าฟิตนะ ส่วนเซนเตอร์แบ็กผมจะเอา ฟานไดครับยืนคู่กับน่าจะเป็นโจโกเมสอืมโอ้โหหลังจากที่คอนซ่าได้รับโอกาสลงกับลูกพี่โจโกเมสนะครับนัดเจอนิวคาสเซิล ชิบหายออกทะเลกันไปทั้งคู่เลยนะครับ เออก็เนี่ยถือว่าโชคดีนะที่พายุเข้าซะก่อนนะลิเวอร์พูลได้พักนะครับเพราะไม่งั้นไม่รู้นะครับว่า มันจะเป็นยังไงอ่ะ เออแมตช์เมอร์ซี่ไซด์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ผมจะเลือกประสบการณ์ของโจโกเมสก่อนคอนซ่านะครับก็จะเอายืนคู่กับฟานไดแหละถึงแม้ว่าโกเมสมึงจะออกทะเลเหมือนคอนซ่าก็ตามนะอ่ะยืนคู่กันไป ด้านขวาครับ แน่นอนครับคอนซ่าที่ผมพูดเมื่อกี้ คิดว่าไม่น่าแล้ว วันนี้คงต้องเป็นเทรนต์ครับคอนซ่าวันนั้นหนักจริงๆนะครับวันนี้เทรนต์น่าจะได้ลงแหละเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้าย ผมจะใช้เป็นแอนดรูโรเบอร์สันครับเหมือนเดิม ยังเป็นที่หนึ่งในดวงใจผมนะฮะแอนดรูโรเบอร์สัน กลางสองตัวครับผม แม็คคลิสเตอร์เนี่ย ติดโทษแบนนะทุกคนครับโดนของพรีเมียร์ลีกด้วยครับใบเหลืองยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็โดนเหมือนกันครับ ติดใบเหลืองเหมือนกันนะครับเพราะว่านั้นอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้แม็คคลิสเตอร์จะไม่ได้เล่นนะครับก็ไม่เป็นไรครับก็จะใช้เป็นอย่างนี้ เคอร์ติสโจนครับนี่แล้วยืนคู่กับไลอันกาเฟนแบกซึ่งฟอร์มมันจะดูแกว่งๆหน่อย นัดเจอนิวคาสเซิลนะครับนิดหน่อยนิดหน่อยแต่เชื่อว่าเอานะวันนี้เจอคิโรนาก็ดีจะได้มีโอกาสได้เรียกความมั่นใจอีกเหมือนกันนะครับสำหรับไลอันกาเฟนแบกนะฮะ โอเค สามตัวครับแนวรุกผม ผมอยากจะใช้โซโบสไลนะครับเป็นตัวตัวตรงกลางเลยนะครับผม เอ่อผมคิดว่าวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ โซโบสไลเนี่ยจะมีโอกาส ได้สร้างความมั่นใจเหมือนกันโซโบสไลเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวจริงหลักของสล็อตเท่าไหร่นะครับ กลางเนี่ยอาจจะวนๆนะครับแลนกาเฟนแบกเนี่ยใช่แม็คลิสเตอร์เนี่ยใช่แต่โซโบสไลเนี่ยอาจจะมีแบบสับๆกับเคอร์ติสโจนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ โซโบสไลมีโอกาสก็ อาจจะได้ลงฉายแสงเต็มที่ไปเลยนะครับได้ลองดูนะครับแต่ว่ามาในยุคของสล็อตเนี่ยผมว่าโซโบสไลทำได้ดีขึ้นนะดูมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับอ่ะเอาใจช่วยน้องมันนะฮะโซโบสไลลง ด้านซ้าย ผมจะขอเลือกเป็นกักโปครับ เพราะผมคิดว่าดีอาร์ตเนี่ย ดีอาร์ตเนี่ย ส่วนตัวผมนะ ผมมองว่าผมอยากเก็บเขาไว้เล่นพรีเมียร์ลีก เออ นั่นหมายความว่า พรีเมียร์ลีกเนี่ยผมอยากให้ดีอาร์ตลงตัวจริง มันก็พอๆกันนะแต่พอดีอาร์ตได้บอลแล้วผมรู้สึกว่ามันหวือหวากว่ามันมีอะไรที่มันดู มีโอกาส สร้างสรรค์ได้มากกว่าที่กักโปทำอันนี้ส่วนตัวนะครับ เพราะฉะนั้นกักโปไม่ได้แย่นะครับแต่ถ้าจำเป็นต้องเลือกอะผมจะเลือกดีอาร์ตก่อนเพราะฉะนั้นแชมเปี้ยนส์ลีก อย่างที่ผมบอกไปว่าแมตช์เนี้ยเราน่าจะพอไหวแล้วก็เป็นโอกาสที่ใช้ rotation ผมจะให้โอกาสกักโปลงไปเล่นเรียกความมั่นใจเหมือนกันครับ ทีนี้ด้านขวาน่าสนใจครับเอาอีกแล้วมีข่าวบอกว่า เคียซ่า ยังไม่หายจากการบาดเจ็บบางคนบอก กลับมาแล้วอ่ะนี่ไงเล่นยูยี่สิบเอ็ดยิงได้ด้วย เพราะฉะนั้นแมตช์นี้แหละ อาจจะได้ลงเล่นเอ้ายังไงกันแน่วะเฮ้ยเดี๋ยวมึงบอกยังไม่หายบางอันบอกหายแล้ว นะครับเพราะว่าเคียซ่าอย่างที่เรารู้นะฮะแกสถาปนาตัวเองเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลจริงๆนะตอนเนี้ยเออกูเห็นมันเล่นอยู่แป๊บเดียวเนี่ย ใครถามพี่เคียซ่าเป็นไงไม่กล้าตอบเลยอ่ะก็ยังไม่ได้เห็นอยากเห็นตัวจริงสักแมตช์หนึ่งก่อนนะครับเอ้าวันนี้ถ้าเคียซ่าฟิตจริงๆเนี่ยผมอยากให้เขาลง ผมอยากเห็นเขาเล่นนะครับแล้วก็เหมาะเหม็งเหมาะจริงๆนะครับ ที่ได้ลงเล่นกับคิโรน่า ให้แฟนๆลิเวอร์พูลทั่วโลกเลยเขาได้เห็นสักทีว่าเฮ้ยฟอร์มการเล่นมันเป็นยังไงนะครับเวลาลงเล่นตัวจริงเต็มๆเนี่ย แล้วก็เป็นโอกาสอันดีที่ซาร่าจะได้พักด้วยนะครับโมซาร่านะครับอันนี้สำคัญจริงๆนะโดยเฉพาะฤดูกาลนี้ของโมซาร่านะครับ ถ้าแมตช์พักได้ก็ผมว่าก็น่าพักอ่ะแล้วเก็บไว้เล่นพรีเมียร์ลีก อ่าเพราะนั้นตามนี้นะฮะถ้าเคียซ่าฟิตลงได้เอาเคียซ่าลงซาร่าสำรองก่อนนะครับ ศูนย์หน้าผมเอาดาวินนุนเยสครับ <coughs> อืม ผมเอาดาวินนุนเยสเพราะว่าผมต้องการให้นุนเยสเนี่ยเรียกความมั่นใจอีกเหมือนกันโอ้โหนักเตะลิเวอร์พูลแม่งต้องการความมั่นใจกันกี่คนวะเนี่ยตอนนี้นะนุนเยสดีขึ้นนะครับในฤดูกาลนี้ตั้งแต่เนอร์สล็อตเข้ามานะเขาก็บอกว่าเนี่ย เขาว่าเขาจะปลุกปั้นให้นุนเยสอยู่ในร่องในรอยให้ได้เออแล้วก็เขาทำให้เห็นจริงๆนะครับนุนเยสมันดีขึ้นกว่ายุคเยินคอปนะ จับบอลดีขึ้นเอ่อเล่นบอลกับเพื่อนก็ดีขึ้นจ่ายบอลดีขึ้นที่สำคัญนะครับมีการลงมาลุ้งบอลด้วยนะเหมือนสวมบทบาท false nine อ่ะไม่แย่นะครับแต่ที่ยังไม่ดีขึ้นคือเรื่องของการทำประตู ไอ้ตรงนี้มึงต้องพัฒนาอีก นะครับก็วันนี้แหละอะลงมาเนี่ยถ้าทำได้ก็จะได้มั่นใจขึ้นไงผมให้โอกาสเขานะครับถึงแม้ว่าบางแมตช์เนี่ย อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยจะจับเอาหลุยส์ดีอาร์ตไปยืนตำแหน่งนั้นนะครับไปยืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะครับ แล้วก็เอากักโปไปยืนฝั่งซ้ายอะไรแบบนี้นะครับไม่แน่นะไม่แน่วันนี้อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้แต่ผมอยากจะเลือกแบบนี้ผมคิดว่าถ้าเป็นผมเป็นสล็อตผมจะเลือกอันนี้ครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนผลการแข่งขันในวันนี้นะฮะผมคิดว่า เอ่อ อาจจะไม่ใช่งานหนักของลิเวอร์พูลสักเท่าไหร่ นะครับไม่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 หนักสักเท่าไหร่ด้วยสถานการณ์ด้วยแต้มที่มีอยู่แล้วสิบห้าแต้ม ฟอร์มที่มันเกิดขึ้นตลอดฤดูกาลนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคิโรน่าเนี่ยผมไม่เคยดูเขาเล่นจริงแต่ผมรู้เขาอยู่อันดับเก้าของเอ่อลาลิก้าสเปนนะครับ ทีเนี้ยอันดับเนี่ยมันก็อาจจะไม่เกี่ยวเท่าไหร่หรอกมันก็อยู่ที่ฟอร์มแหละแหมอันดับท้ายๆมาชนะหัวตารางก็ให้เห็นเยอะแยะนะครับแต่ผมดูภาพรวมความมั่นใจทุกอย่างของลิเวอร์พูลผมคิดว่าน่าจะผ่านได้ ผมคิดว่าไม่น่าถึงกับแพ้อืมเต็มที่ก็แบ่งแต้มได้นะครับหรืออย่าง ไอ้นั่นดีไปเลยก็ชนะ นะครับสกอร์ผมคิดว่าผมว่า ผมว่ามี มี สองศูนย์ อ่ะ เออ ผลสกอร์เนี่ยนะ มีอ่ะ คิโรน่าจะยิงลิเวอร์พูลไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับอันนี้ผมคิดอย่างนั้นนะฮะแต่นี้จะออกเป็นยังไงก็เดี๋ยวต้องว่ากันนะครับ เพราะลิเวอร์พูลเนี่ย เอาจริงเล่นแค่เสมอก็ได้นะครับแต่ถ้าชนะได้ก็ดีมันจะได้ไม่ต้องไปกดดันไอ้สองแมตช์ที่เหลือนะครับ ไปเจอกับ พี เอส วี เจอลิวเขาเนี่ยเอาอยู่กับปัจจุบันก่อนนะครับถ้าชนะได้ก็จบเลยสบายใจไปเลยนะครับทีนี้ ก็ผมคิดว่าเนี่ยก็เนี่ยผมจัดตัวประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับกับแมตช์นี้นะครับยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับแล้วก็ยังไงผมฝากช่อง JerriesJack ไว้ด้วยนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาเข้ามาเห็นแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะกันนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปลุ้นกันนะครับว่าผลของลิเวอร์พูลกับคิโรนาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับและเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ